สวัสดีครับ วันนี้ มาเรียนเรื่องความหนืดนะครับ ความหนืด ความหนืด อืม อืม มาจากคำว่า visco นะครับ city นะครับ อ่ะ มันหมายถึงอะไรนะครับนะ ความหนืดนี่หมายถึง ความต้านทานนะครับ การเคลื่อนที่ในของเหลว นะหรือเออขอโทษ ความต้านทานการเคลื่อนที่ในของไหลนะครับ ก็หมายถึงความ ต้านทานนะครับ การเคลื่อนที่ ในของไหล อ๋อก็มีทั้งอะไรก๊าซใช่ไหมก๊าซกับของเหลวใช่ไหมครับ กับ liquid อ่า ครับนะก๊าซกับ liquid ทีนี้ เอ่อ หรือบางทีเขาบอกว่าการต้านทานการเคลื่อนเอ่อต้านทานการเคลื่อนที่ของการไหลนะครับการ ความต้านทานการไหลนะครับ อย่างเงี้ยก็ พูดง่ายๆอ่านะครับเดี๋ยวสมมติอาจจะภาพพูดนี้มันงงนี่ไหมความต้านทานในการเคลื่อนที่ของในการไหลเนี่ยอ่ะ ความต้านทานการเคลื่อนที่ในของไหลขอโทษนะครับนะอ่า สมมุติครูมี ของเหลวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเอาช้อนคนนะครับ สมมตินะอย่างเงี้ย เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ สมมติเอาช้อนคนในนี้คนในนี้นะ มีน้ำสมมติเป็นน้ำนะช้อนอันเดิมเนี่ยน้ำนะครับน้ำเชื่อม เชื่อมเลยนะครับ นมข้นหวาน อ่าอย่างเงี้ยถามว่าอันไหนคนยากที่สุด ใช่ไหมมันก็ต้องเป็นนมข้นหวานใช่แสดงว่านมข้นหวานเนี่ย มีแรงต้านทานการเคลื่อนที่ในของเหลวนะมากสุดนะเขาก็เรียกว่ามีความหนืดมากสุดนะเข้าใจเนาะความหนืดนะครับแต่คิดง่ายๆอย่างนี้ ทีนี้ มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับ ความหนืดเราพูดถึงเรื่อง ความหนืดการเคลื่อนที่ในในของเหลวแล้วกันนะครับในก๊าซมันค่อนข้างจะวัดยากนะ เอา ในของเหลวสมมุติว่าครูมีของเหลวชนิดหนึ่งนะครับนะแล้วก็ นะของเหลวชนิดหนึ่งแล้วก็ หย่อนวัตถุลงไปนะครับให้วัตถุมันเคลื่อนที่ในของเหลวแสดงว่าวัตถุเนี่ย ความหนาแน่นของวัตถุตัวนี้ใช่ไหมอ่ารูตัวนี้ของวัตถุนะครับ มันจะต้องมากกว่าความเคลื่อนที่ของเอ่อความหนาแน่นของเหลวไม่งั้นมันเคลื่อนที่ลงไปไม่ได้ไหมมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ลงไปปั๊บเอามันชนะชนะแรงตึงผิวนะคือมันไม่ไม่ไม่เกาะอยู่บนนี้นะครับมันทะลุลงไปเลย แล้วก็เคลื่อนที่ลงไปใช่ไหมเอาชนะแรงลอยตัวด้วยก็คือ ความหนาแน่นของวัตถุมากกว่าของเหลวมันจะไม่มันจะไม่ลอยใช่ไหมมันจะจมลงไป มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับไอแรงที่กูใช้เป็นแรง เอฟ วี แล้วกันนะครับนะไอเดี๋ยวนี้นะ เอ่อ viscosity นี่นะครับมันขึ้นอยู่กับสามอย่างนะครับหนึ่ง ชนิดของของเหลวใช่ไหมครับชนิดของของเหลว เออชนิดของของไหลอันนี้ในในที่นี้เป็นของเหลวนะ นะ สองนะครับนะ อ่าไอชนิดของเหลวครูพูดไปนะน้ำเชื่อมน้ำข้นหวานอะไรพวกนี้เห็นไหม มันต่างชนิดกันมันก็มีความ เอ่อหนืดต่างกันถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ที่ชนิดของของเหลวสองนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วนะครับความเร็วของมัน นะครับ อ่า คือ ความเร็วของวัตถุนะครับวัตถุที่เคลื่อนที่ในเนี้ยความเร็วของวัตถุที่เคลื่อนที่ในของเหลวเนี่ยอย่างเช่นสมมติเธอ เอาช้อนคนใช่ไหมช้อนคนช้าๆเนี่ยอ่ะ มันก็คนสบายๆใช่ไหมแต่สมมติถ้าช้อนคนเร็วๆเนี่ยอ่ะ อย่างเอาช้อนคนในนมข้นหวานเนี่ย ช้อนคนเร็วๆมันก็มีแรงต้านทานมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมมันก็คนยากเงี้ยนะครับนะ อ่ะอันที่สามนะครับคือเขาเรียกรูปร่าง รูปร่างของผิวสัมผัสนะครับ ของผิวสัมผัสนะครับ อ่ะระหว่างวัตถุกับของเหลวใช่ไหม อย่างเช่นครู หย่อน กลมๆลงไปเงี้ยวัตถุกลมๆลงไปเนี่ยกับหย่อนสมมติหย่อนเข็มลงไปเงี้ย เข็มมันก็ต้องเคลื่อนที่ได้เร็วกว่ามันแหวกมันแหวกเข้าไปง่ายกว่าถูกป่ะมันมัน รูปร่างมันดีกว่าเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับสามอย่างนะครับชนิดของของเหลวความเร็วแล้วก็รูปร่างของผิวสัมผัสนะครับ อ่ะทีนี้ แล้วเราจะหาไอ้แรงหนืดหรือความหนืดนี้ได้ยังไงนะครับไปดูกันนะครับนะ อ่า มันขึ้นอยู่กับสามอย่างใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะครูก็จะ F นะขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับความเร็วนะ ทีนี้พอเขียนปั๊บเสร็จปั๊บเนี่ยเขียนเป็นสมการได้จะได้อ่านได้ K V อย่างนี้นะไอ้ตัว K ตัวนี้ค่าคงที่ตัวนี้มันประกอบด้วยสองส่วนหนึ่งคือ อ่าลักษณะของพื้นที่ผิวนะครับนะกับอ่าชนิดของ ชนิดของของเหลวแต่ทีนี้มัน อ่า ในในทรงกลมเนี่ยมันง่ายสุดนะคือถ้าเป็นชนิดอื่นเนี่ยนะมันก็จะมีการคำนวณในลักษณะของคณิตศาสตร์ที่มันยากขึ้นเนาะ ใช้แคลคูลัสอะไรมาช่วยครูเอาทรงกลมแล้วกันทรงกลมมันง่ายสุดนะครับนะ อันนี้สำหรับทรงกลมนะครับ ทรงกลมตัว K ตัวนี้มันจะมีจากสองส่วนคือคืออ่ะหก พาย R อีตานะครับแล้วก็ V สองส่วนก็คือลักษณะของของพื้นผิวของทรงกลมที่ไปสัมผัสกับของเหลวเนี่ยคือหกพาย R อันนี้ได้จากการคำนวณทางด้าน โดยใช้แคลคูลัสนะครับนะมาช่วยเนาะอันนี้ครูจะไม่พูดถึงละเอาเป็นได้ว่าหกพาย R แล้วกันนะครับนะแล้วก็ตัวอีตาอันนี้อ่านว่าอีตานะครับ อีตาเนี่ยมันเป็นสัมประสิทธิ์ความหนืดนะครับ บางทีเขาอาจจะเรียกว่าสัมประสิทธิ์ความหนืดนะครับ หรือหรือบางทีเรียกความหนืดเฉยๆก็ได้นะครับนะตัวอีต้าเลยเนี่ยแล้ว v นี่คือความเร็วนะครับ อ่าทีนี้หกพาย r ตัวนี้มันคือค่าคงที่ที่บอกลักษณะของอ่าทรงกลมนะครับทรงกลมอันนี้เราก็ได้สูตรแล้วเนาะ ได้สูตรนะครับเป็น F เท่ากับหกพาย r อีต้า v นะครับอีต้า v นะ โดยที่แต่ละตัว f fv fv ตรงนี้นะ fv หนึ่งหนืดนะครับ เป็นแรงหนืดนะ อ่า หกก็รู้เนาะพายก็รู้ละ r คืออะไร r คือรัศมี รัศมีของทรงกลมนะครับ นะอีต้านี่คือสัมประสิทธิ์นะครับตัวนี้นะสัมประสิทธิ์ความหนืดนะครับสพสอ่ะความหนืด นะแต่บางทีเขาเรียกความหนืดเลยแล้วก็ v นี่คือความเร็วของวัตถุนะครับ อ่ะนิวตันเนาะ รัศมีเป็นเมตรอีต้านี้เดี๋ยวนะฮะ อีต้าเป็นนิวตัน วินาทีเมตรกำลังสองนะครับ ความเร็ววัตถุนี้เมตรต่อวินาทีถูกไหมเนี่ยโอเคถูกไหมเนี่ย นิวตัน ต่อเมตรกำลังสองถูกละนะครับนะตามนี้นะ อ่ะทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าถ้าวัตถุจมลงใน ของเหลวนะครับของเหลวอ่ะ สมมุติที่ครูครูใส่กระบอกอะไรเข้าเข้าไปใส่อย่างใส่ของเหลวเข้าไปนะอ่ะหย่อนวัตถุลงไปทรงกลมเลยทรงกลมนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนะ ตอนแรกเนี่ยให้มันชนะนะ แรงตึงผิวแล้วกันนะครับนะ อ่า อ่า ตัวนี้ไม่คิดเนาะแรงแรงตึงเนี่ย tension ไม่คิดนะอ่า tension ไม่เอานะครับแรงตึงผิวไม่เอาเนาะ อ่าทะลุลงไปนะครับจมลงไปเสร็จปั๊บเนี่ย พอจมลงไปเอาเอาเอาที่มันมีความหนาแน่นมากกว่าของเหลวนะมันจะได้จมลงไปนะครับ พอจมลงไปใหม่ๆปั๊บเนี่ยมันจะยังไม่มีความเร็วถูกไหม ใช่ไหม มันจะมีแค่ เอ็ม จี ถูกไหมครับ แล้วก็มีแรงตึงเอ่อมีแรง ลอยตัวใช่ไหมครับแรงลอยตัวสองอันนี้นะครับ ทีนี้ เอ็ม จี กับ เอฟ บี ตัวเนี้ยเอ่อถ้า มันมันความหนาแน่นมันมากกว่าใช่ไหมมันก็แสดงมันต้องจมนะครับจมลงไปเรื่อยๆถูกป่ะ ใช่ไหมความหนาแน่นของของวัตถุมันมากของเหลวมันต้องจมไปเรื่อยๆ แสดงว่า เอ็ม จี เนี่ยมันก็ต้องชนะ เอฟ บี ถูกไหมลบ เอฟ บี เท่ากับอะไร เอ็ม เอ ใช่ไหมครับตาม กฎข้อที่สองของนิวตันใช่ไหมซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ถูกป่ะครับอ่ะอย่างนี้นะ เป็น เอ หนึ่ง ทีนี้พอมันเร็วขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เนื่องจาก เอฟ บี เอฟ วี ของเราเนี่ยแรงหนืดของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ V ใช่ไหม เมื่อตอนแรกจมลงใหม่ๆ V เป็นศูนย์ใช่ไหมจมลงใหม่ๆ V เป็นศูนย์แสดงว่า F แรงหนืดเป็นศูนย์ถูกไหมครับนะแรงหนืดที่แรงที่จะต้านทานมัน เอฟ บี ตัวเนี้ย เท่ากับศูนย์ตอนแรกๆนะครับ อ่ะทีนี้พอมันยังไม่มีความเร็วทีนี้อ่ะพอมันพอมันเริ่มเคลื่อนที่ลงไปเรื่อยๆ เอ็ม จี มากกว่า เอฟ บี ใช่ไหม แรงอ่าน้ำหนักมากกว่าแรงลอยตัวเสร็จปั๊บมันก็ทำให้เกิดความเร่ง ทีนี้พอเกิดความเร่งปั๊บใช่ไหมครับมันเร็วขึ้นใช่ไหมแสดงมีความเร็วยัง ก็มีความเร็วแล้วใช่ไหม มีความเร็วความเร็วก็ไม่เป็นศูนย์ถูกป่ะครับ มันก็ทำให้แรงแรงหนืดเนี่ยไม่เป็นศูนย์ไปด้วย มันก็มีแรงแรงเนื่องจากแรงต้านของมันเนี่ย แต่ไม่ใช่จะเกิดจากแรงลอยตัวนะ เกิดจากแรงเสียดสีของไอตัวของเหลวกับวัตถุเนี่ย คือแรงหนืดตัวเนี้ยนะครับนะ เอฟ บี ก็ไม่เป็นศูนย์ถูกไหม มันจะกลายเป็นว่า เอ็ม จี เนี่ยเนี่ยมันต้องสู้กับอะไรบ้าง เอ็ม จี ใช่ไหม สู้กับแรง เอฟ บี แล้วก็สู้กับแรงหนืดนะครับ แรงลอยตัวกับแรงหนืดสองตัวเลย เอ็ม จี ต้องต้องลบ เอฟ บี อี นะครับ เอฟ บี แล้วก็ลบ เอฟ วี ถึงได้เท่ากับ เอ สอง ใช่ไหม เอ สอง อ่ะนี่ในทางปฏิบัติเนี่ย เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ลงไปเรื่อยๆสักพักนะ เอ สอง ตัวนี้มันอาจจะลดลงนะ อ่า เนื่องจาก เอฟ วี ขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เอ่อพอวัตถุจมลงไปเสร็จปั๊บ เอ่อ เนื่องจาก อ่า เอ็ม จี ลบ เอฟ บี เมื่อกี้ใช่ไหม เอ็ม จี ลบ เอฟ บี ตัวนี้ พอมันเคลื่อนที่เรื่อยๆ A เพิ่มมากขึ้น V ก็เพิ่มมากขึ้น พอ V ก็ขึ้นเริ่มมี เอฟ วี ถูกไหม พอ V เริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ V เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับนะ มันจะทำให้อ่าแรงเนี่ยอยู่ในสภาพสมดุล สุดท้ายปั๊บเนี่ยนะครับ เอ่อ มันจะเป็นความเร็วคงที่ ความเร็วซึ่งสมดุลทำให้ เอ็ม จี เท่ากับ เอฟ บี กับ เอฟ วี ตัวเนี้ยนะครับ อ่า เท่ากันนะครับ มันก็จะเป็น เอ วี สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะไปเกิดความเร็วสุดท้าย คือวัตถุเคลื่อนที่ได้ได้ท้ายสุดเนี่ยนะครับ ท้ายสุดด้วยความเร็วคงที่ มันจะ M สองไอสองตัวเนี้ย อ่ะโทษโทษอันนี้ V คงที่นะครับ V คงที่ ก็คือ A ตัวนี้เป็นศูนย์ใช่ไหม A ตัวนี้เป็นศูนย์ มันก็จะกลายเป็นว่า เอ็ม จี เท่ากับ เอฟ บี บวกกับ เอฟ วี อ่า เนี่ยมีแค่นี้นะครับนะสำหรับการเคลื่อนที่แบบการเคลื่อนที่ของของวัตถุที่มันมีความหนืดนะในของในของไหล